ข้ามไปเลยที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างครับชาวภูเก็ตก็แห่แลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับทำให้ยอดจองกว่า สามพัน เหรียญแล้วที่จังหวัดภูเก็ตครับ สุราษฎร์ธานีก็เม็ดและเมื่อกันน้องยิงอม
ค่ะ
โดยภาพความสวยงามและความพิเศษของเหรียญกษาปณ์นี่นี่เราเห็นไหมมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงนะครับ
อ๋อสวยนะ ค่ะ
ที่ระลึกในการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือรัฐบาลนะครับโดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังจัดทำขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเก็บไว้เป็นที่ระลึกในโอกาสสำคัญของประเทศไทยเรานะพร้อมทั้งเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของประเทศนะครับให้เป็นที่รู้จักแก่ทางชาวไทยชาวต่างชาติทางในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมประชุมและก็นักท่องเที่ยวด้านหน้าเนี่ยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ด้านล่างเป็นเครื่องหมายเอเปกพันนี้แหละครับน้องยิงออม
นั่นแหละค่ะสวยงามค่ะในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางมาแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกจากการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักสะสมที่ชื่นชอบในการสะสมเหรียญเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็มีประชาชนทั่วไปเหมือนกันและถือว่ามาแลกเหรียญกษาปณ์เป็นครั้งแรกค่ะทางด้านของนางสาววลัยพันธ์ไกรวงศ์ค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เดินทางมาแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครั้งนี้เนี่ยค่ะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยชอบการสะสมเหรียญอยู่แล้วหากมีเหรียญในโอกาสต่างๆเนี่ยก็มักจะเดินทางมาแลกเหรียญเอาไว้ค่ะเพราะว่าอยากจะเก็บเป็นที่ระลึกหรือว่าเอาไปมอบให้บุคคลพิเศษก็ได้เหมือนกันค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
ผลิตขึ้นเพื่อที่จะรองรับการประชุม เอเปก ใช่ไหมคะจำนวนในการผลิตมีน้อยแค่หนึ่งล้านเหรียญถ้ามีโอกาสก็เลยมาจองไว้ก่อนนะคะมีความสวยงามแล้วก็มีคุณค่าควรที่จะเก็บไว้ค่ะหรือไม่ก็เราอาจจะเอาเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกหรือมอบให้กับ มอบให้กับคนอื่นในโอกาสพิเศษต่างๆอะค่ะค่ะ
ด้านนายไอซุนสุธรรมเทวกุลธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตนะครับบอกว่าธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตได้เก็บได้รับการจัดสรรเหรียญมาทั้งเม็ดเนี่ยตรงพันเหรียญนะหลังจากที่เปิดใน แลกเหรียญนะครับในวาระประชุมเอเปกปรากฏประชาชนสนใจมากนะครับเดินทางมาด้วยตนเองจองออนไลน์ทำให้ขณะนี้จอง สามพันนะ
อืม
มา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 สองพันนี่แต่ว่าจองกันตั้งสามพันนะแสดงว่าได้รับความนิยมจริงๆนะครับ
นั่นแหละค่ะ อืมนั่นแหละค่ะก็เป็นโอกาสพิเศษของประเทศไทยเราหลายคนก็อยากจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองแหละค่ะ
อ่ะ ครับ ครับพี่บอกเกลือกระซาส้มมาแล้วครับข้อมีมั้งไหมข้อมาถ้าร่มนิดนึง
อันนี้ไม่เรียกซาส้มนี่คือ
สะสมแบ่งพัน
นี่รีดไทยค่ะคุณตำรวจคะ
<laughs> ครับ
<laughs>